โดยพับผ้า
พับ
หนึ่ง
ว่าต้องพับจับซื่อๆจับถอยหลัง
<laughs> ว่าต้องอธิบายเออ
เธอจะวางคลิปเธอไม่ได้จะสอดก้นแป้งอ่ะโอเคไม่
มาถือมาถือ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาถือ
เออมานี่
อ๋อแค่นี้เหรอ
เธอเดินถอยหลังมาเออวาง
อุ้ย
แค่นี้ เอ
เออว่าจำว่าจำ
อ ตรงนี้เป็นอะไร
ตรงนี้เป็น radiant warm
ลืม ลืมจริงนะ
warmer
เออ
Warmer
เออ
อ่า radiant warmer
ตอนแรกคิดว่า
อันนี้คืออะไรนี่
คลิป
คลิป warm
เออ
ฟิป
คลิป
เป็น
คลิปเด็ก
warm
โนฟิปตลอดไป
คลิปเด็ก
คลิปเด
คลิปเด็ก
ไม่เช็ดมือหรอ
ต่อไปนะคะเราก็จะเช็ดมือค่ะ
มีเล็บที่ดำวะ
จับจับเลยไม่เป็นไร
อันนี้คือล้างมือก่อนที่จะอันนี้
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ไปนู้นใช่ไหม
อืมล้างก่อน
พี่พี่เช็ดมือที่หลังเหรอ
เอาผ้าเช็ดมืออยู่ข้างใน
เช็ดมือแล้ว
เสร็จอ่าอ่าโอเค
อืม
เอาแล้วเธอสิเสร็จอ๋อเอายังไงก็ทำไปเถอะ
ทิ้ง
ถิ่มตำถิ่มลงเลยนี่ปุ๊บ
ทิ้งลง
จบเลย
ต่อไปค่ะเราจะ
คือเธอต้องอยู่อย่างนี้แล้วนะเธอ
ต่อไปเราจะสวมเสื้อเก่า
มือเธอหลังเลย
ต่อต่อเลยยังไม่ต่อเลย
ฉันบอกแล้วว่าให้แบบนี้หยิบแค่เนี้ยหยิบอย่างเงี้ย
เอามันลืมเนาะ
ชอบชอบมือแบบเนี้ยมือมันแบบ
หยิบอย่างนี้ นี้ก็จะเอียงอย่างสิหยิบอย่างนี้หยิบอ่ะยกขึ้นสูงๆเราตัวเตี้ย
เฮ้ย
มืออีกครั้งหนึ่ง
น้ำเสียงคือเปลี่ยนวะ
สอนเหมือนกัน
เออใช่ไหมเนาะ
อ่ะสอดเข้ามาเหมือนกันก็ต้องมาตรงนี้สิเหมือนถือข้างช่วยกันนะเออ
หยุ่มไป
ทำไมไข่หนีบพับนี่
จับขีบอ่ะใส่ไปสมมุติสมมุติว่ามันมันอ่ะใส่
เออ
เดี๋ยวจับก่อนจับตรงนี้เออใส่ทีนี้ใส่เลยเออฉันไม่ได้ดูนะ
ไม่ได้ดู
ใจดีสิตาย
คืออาจารย์จะว่านี่เลย
ผูกแน่นๆเลย
โอ้ยเข้าใจดี
เออเนาะ
บอกเราประเมินแต่ของว่าไม่ดู
ฉันก็รู้ฉันดูเหมือนกันฉันหายเธอบอกฉันไม่ได้หายเด้
เออหยอก
โอเคไปมือออกไปยังมือ
เสร็จ เสร็จแล้วใช่ไหม
มือห้ามออกมา
เราสวมเสื้อคลุมเสร็จแล้วนะคะเราจะ
เออ
ใส่ถุงมือ
อย่าเอามือออกมา
สวมใส่ถุงมือ
วางมืออย่างนี้เออ
เหมือนผีเลย
ห้ามออกห้าม
อย่างนี้
ห้ามออกสีขาเลยใช่ไหม
ยิกจริง
ใช่ห้ามออกแป้งไอ้เป็นเหลนด้วยกระดาษมานี่
เออ
เอา
ไม่อยากออกมาร้านใส่อย่างเอาไปเราจะสวมถุงมือนะคะ
เขียดเลยนี่
เขียดเอียงสิมาเขียดเอียง
จะดมไม่ใช่วะ
มันต้องวางกลับใช่ไหมวางกลับ
เดี๋ยวดูเพื่อนไปเรื่อยมันก็จำได้เองนั่นแหละ
อืมเบิ่งหลายคน
อืม
ไปนอนนั่งดูไปนอนนั่งดูเว้ยเนี่ยไปบอกอ๋อคนนี้อย่างนี้อ๋ออีกคนมาอย่างนี้
บ่ได้เลย
ทำไมฉันจำไม่ได้
เออฉันก็หาย
บ่เราค่อยไปอ่านเสริม
สิมาคือจังได
นั่งนู่นเขา
ใครคลิกกลับด้าน
อ่ะจับอย่างนี้ใช่ไหม หันมาฝั่งนี้ ปล่อยก่อนอ่ะ
แล้วมันจะสลับยังไง
สี่
มันพลิกกลับเฉยๆใช่ไหม
อ่ะเห็นไหม
เอาใหม่เอาใหม่
จับ อ่ะแค่นั้น
เออจบ
นิ้วโป้ง เอ้ย ฟังนี่ ฟังนี่
อ๋อ พี่โป่งมันก็สิเห็น
สอดเข้านี้ เออ ลบเลย แค่นั้น ที่สำคัญเวลาสอบคือ ต้องรู้ก่อนว่าตัวเองจะทำอะไรต่อ ไม่ใช่ สมมติว่าเฮาบ่ฮู้เฮาสิหยิบถุงมือแต่เฮาหยิบมาแล้ว อ้าวสรุปว่าหยิบผิดเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เรียนอะไร
ก็ไม่ได้แล้ว เออ
เราหยิบขึ้นมาแล้ว
เราต้องรู้ก่อนว่า ต่อไปฉันสิเฮ็ดอันนี้ ฉันสิหยิบแบบนี้นะ ถ้าฉันหยิบแบบนี้มันสิเกิดอันนี้ขึ้น
จับได้แม่นบ่
โอ้ หัวแบบไว
จับได้
เอ้าคิดบ่ออก
มันถึงจะฮู้ไงว่าเฮาสิเฮ็ดหยังต่อบ่ซั่นมันสิค่อน
คือว่าท่าน
อืม
ของแบบนี้
เออ
น่าจะแบงค์สักแบบหนึ่ง
อุ้ย
เออ
ของแถวเวอร์
ของเกี่ยวยังยาส้ม
เออ
อันพิบูล
เหมือนกัน
เขาเคยไป
นี่
สงครามนี่
สัมผัส
นี่นี่
พิบูล
มัน
นี่นี่นี่
สงคราม
ถามแบบ
นี่นี่นี่
อันอยู่ที่การ
นี่นี่นี่
นี่
อ๋อมันอยู่โคราชบ่
เราจะเรียงอุปกรณ์นะคะ
อ๋อนึกว่าอยู่โคราช
อยู่สงครามมันอยู่อัน
ไม่อยู่
อันนี้เรียก
อันนั้น
อยู่อะไร
ว่า
ราชภัฏ
นี่แหละ
sponge forceps
สปอนฟอร์สิบ
เคยดูอยู่
เอ้ยบ่แม่น
อืมมันเปิดก่อนหมู่เลยพิบูลสงคราม
สวนสุนันทา
เอ่อ
เคยสัมผัสอยู่
อืม
อาเชอ
แล้วก็กรรไกร
นี่เด้อ
อ๋อไม่ใช่
ตัด perineum
การผ่าตัดเพอ
อืม
เป็นไกตัเทอร์ซีเนีย
ริเนียม
แล้วก็ arterial clamp ที่มี
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่
cord
ตัวที่อะไร
ตัวที่มีเอ่อ
อืม
ตัวที่หนึ่งร้อยคอร์ด
ร้อยสามร้อยกว่า
ตัวที่หนึ่งร้อยคอร์ด
เวลาจะลงอย่างนี้
ตัวที่หนึ่งร้อยคอร์ด แล้วก็ตัวที่สอง
อืม
ตัวที่สาม แล้วก็กรรไกรตัด perineum
เออ
คอดใช่คอด
กันไกรตัดสะดือ
ไหนสะดือ
ตัดคอร์ด
ตัด cord
ตัด cord
ตัด perineum
กรรไกรตัด cord โอเคกรรไกร
perineum cord
ตัด cord
perineum cord
อธิบายหน่อย
ต่อไป
เอ๊ะ อะไรบ้างเนี่ย
เอ่อ มี
ต้องอธิบายนำบ่
สำลีแปดก้อน
อืม
ก็ดี
นะคะ
แต่ถ้าแกไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไร
โดยจะใส่ โพลีโอโพลิดีน
มันก็เหมือน โอ้โพวิโด
ลีโอโพลิโดน
โดน
โพวิโดนใช่ไหม
พอลิดีน
ใส่โพลิโดน
โดนโดน
ฮะ โพวิโดน
โพวิโดน
โพวิโดนก็ได้แต่ชื่อจริงมันลีโอโพวิโดน
บอกฉันสิโพวิโดนจำไม่ได้
แล้วก็สำลีสองก้อน ใช้เช็ดสายสะดือ ใส่โพลิโดน ต่อไปสำลีสองอีกสองก้อน ใช้เช็ด
ที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่าคนที่เป็น
ตาเด็ก ใส่ normal saline
ผู้ช่วยต้องมาเทไง
ไม่ฟัง
แล้วก็
อืม
เออ
มี
เขาก็จะเทตอนที่เราพูด
ลูกสูบยางแดง
อืม
อ่ะ
ลูกสูบยาง เราจะเทยังไงให้มันไม่
เออเนาะให้ผู้ซอยเทเนาะ
แล้ว
contaminate
ใช่
ก็
ในครูครูไผ
ท็อป
ท็อปก๊อซ
ท็อปอะไรเออสำหรับ
สำหรับ
นี่ครูไผ
save perineum
ถูกต้องมัน
แสนดี
เออแต่ครูเราบ่ได้มาฝึกนำเนาะ
ทำไมแสนดีไม่มานะ
ต่อไป
เอ้าแซนดี้บอกบอกว่าบ่มา
เป็น ก๊อซไว้
บ่ได้ชวนบ่
เช็ค
ไม่รู้อ่ะ
เช็คฝีเย็บ
อ่า
เช็ดเหรอ
ไม่ได้เช็ดหรอกเช็ค
เช็คเช็คเช็ค
เช็ค
เช็คว่า
เช็ค
เช็ค
อ่าแบบปีเย็บ
ไม่เข้มสอบอาจารย์ไหน
อ่าเจ็บไหม
ร้าน
ต่อไปผ้าเช็ดหน้า
วาริสา
เด็ก
ผ้าเช็ดตัวเด็กเออนั่นแหละ
เออเออ
ผ้าเช็ดผ้าเช็ดตัว
ต่อไปนะคะเราก็จะปู
เออ
ปาด
ฟาดคุณแม่
มันต้องสะอาดก่อนค่อย
หยิบไปเลยเนาะหยิบหม้อไปเลยเนาะ
อืมหยิบเหลือไปบ้างไหมคะ อุ้ย
แต่นี่เราว่ามันดีตรง
ณจุดนี้ก็จะให้ผู้ช่วยฉันน่ะเลยเตะนะ
ดีตรง
เออท้องมาให้ไปเช็ด
ให้ผู้ช่วยแม่
ไปไหน
โดยสำลีก้อนแรกนะคะ
มันได้ดีสุด
เราจะเช็ดจาก
เออ
clitoris ขึ้นไปบน mons pubis
อืมเช็ดบริเวณ mons pubis ชิด clitoris จากล่างขึ้นบนพูดอย่างนี้
เช็ดบริเวณ
จบเลย
เช็ดจาก clitoris
อ่า บนจนถึง
จากล่างขึ้นบนไปถึงบริเวณ
อ่า
mons pubis
เช็ดบริเวณ mons pubis เช็ด ชิด clitoris
อืม
เออจากล่างขึ้นบนซ้ำนี่
เช็ด
บอกที่พี่
บริเวณไหนพูดก่อนว่าจะเช็ดที่ไหน
เช็ดบริเวณ mons pubis
ฉันบอกแล้วว่าคิดก่อนไม่ได้เช็ดอะคิดอาคิด อาคิดจะเช็ดที่ไหน
เช็ด เช็ดจากเช็ดบริเวณ
เช็ด
mons pubis โดยเช็ดจาก
อ่า
clitoris ขึ้นจากล่างขึ้นบน
บ่แม่น
อ่ะ
คิดเขาคิดตอน
อ่าชิด clitoris
ชิด clitoris จากล่างขึ้นบน
อ่ะ โอเคชิด ไหน clitoris เธอเออ
ยังไง
เออ ฉันเห็นลายหลอกเลย clitoris นี่มาวงนี้นี่ฉัน
แล้วก็ทิ้งขยะ
มันเช็ดยังไงอ่ะ
ทิ้งโอเคทิ้ง
ก้อนที่สองนะคะ เราจะเช็ดจากขาหนีบด้านใกล้ตัว
เอออ่านได้เลย อ่านบ่
บนลงล่าง
เอออ่านมันก็เรียนได้
จากบนลงล่างแล้วก็
อืม
มันสิอ่านหยังมันก็ออกเพราะว่า
หน้าขาค่ะ
หน้าขา
คำศัพท์มันก็
ไม่
คำศัพท์มันก็เราเรียนคุมื้อเรียน
เช็ดบริเวณหน้าขาอ่ะเช็ดสิเช็ดหน้าขา
เราออกเราออกอ่านเอา
หน้าขา
ลงมาสองส่วนสาม
ลง
มันจบ
ไม่
มา
เร็ว
อย่างนี้ไม่เช็ดย้อนปึ๊บ
ยากนะ
มันสิให้เขาไป
สองส่วน
ปึ๊บ
ช่วยเออ
สามจนถึง
อ่ะ
ประมาณแบบสาม
แก้มก้น
โอเคแค่นั้น
ดีแล้วเจ้าของก็อันนั้นสิได้เป็น
ถึงแก้มก้น
เป็นยัง
เออ
แล้วก้อนที่สามนะคะเราจะเช็ด
เมื่อวาน อ่านอยู่ไส
ด้าน
อยู่โถง
ขาหนีบด้านไกลตัว
อยู่ของซีค่ะ
บ่ถ้าเราสอนหมู่ได้เราก็เฮ็ดได้
ของตอนนั้น
ล่างขึ้นบน
บนลงล่าง
น่าจะ ตามอยู่เลย
เส้นขึ้น
บนลงล่าง
อ่า
แม่นบ่มั
แล้วก็เช็ด
บริเวณไหน
บริเวณหน้าขา
ค่ะเออเออถูกแล้ว
ไปนี่ก่อนไปนี่
ด้านไกลตัว
อ่ะเช็ด ลงมา
สองลงมาสองส่วนสามจนถึงแก้มก้น
ไปแบ่งไปหาเส้น
เออเหมือนกัน แต่ถ้าคิดไม่ออกจริง อีกข้างค่ะ ด้านไกลตัว <laughs> จบจะว่าไปมันก็เหมือนกันนะ
ขั้นที่สี่นะคะ เราจะเช็ดเอ่อไมไมเจล่าด้านใกล้ตัว
เลเบีย
เลเบียไมเจล่าด้านใกล้ตัว
นะ
ไมโนล่า
ไม เลเบียไมโนล่า
อ่า
ขั้นต่อไปนะคะเราก็จะเช็ดเลเบียไมเจล่าด้าน
เลเบีย
ไมโนบ่แม่นบ่
ไกลตัว
ไมโนมันเล็กปะ
เออ
ไมจูล่าอันใหญ่
เออเนาะอันนี้ใหญ่
ถ้าพูดซับไทยใช่ไหม
ต่อไปนะคะเราจะเช็ด
แคมใหญ่แคมเล็กนะคะ
ไมโนล่าด้านใกล้ตัว
วิลองพูดให้มันมีสมาธิ
อืม ถูก
ไอจีล่า
แล้วก็ไมโนล่าด้านไกลตัว
ไมจีล่าไมจูล่า
แล้วก็จะเช็ดก้อนสุดท้ายเราจะเช็ดจากคลิตอริสจนถึงแอนัส
อีนัก
โอเคเก็บใส่ reuse
โอ้ยขนติดลายเทค่ะ
อ่า
อืม
ใช้ไปหนีไป
อะไร อืมจ้ะ
มีเสียงบ่ผ่าน
ไม่รู้เขาขออะไรนะ
ยังไง
แต่อาจจะมีเสียงพูดเลยนะ
ต่อไป
ต่อไป
ไม่มีเราก็อยู่ด้วยกัน
จะปูผ้า รองก้น
ลองด่า หนึ่งส่วนสี่ของว่า
ทางใดล่ะ
ไป ไปไป
ทางนี้ทางนี้บอก
ทางไหนก็ได้
ทางนั้นแหละเออ
ฮะ
นั่นแหละ
ทางนั้นแหละเอาเลย
ทางไหนก็ได้
ทางนั้นแหละทำยังไง
มันจะกวางกว่า
ทางนี้ก็ได้ทางยาวนี่อ่ะอันนั้นมันทางสั้นทางขวามันทางยาว
ฉันก็ว่า
เออทางนั้นเออ
เราจะพับผ้าลง
ทำยังไง
หนึ่งส่วนสี่
ลงเขาหามือเจ้าของอ่ะทับเขาหามือเจ้าของ
ไม่ใช่ ฉัน ทำอย่างนี้มอง สอดเข้าไปอย่างนี้
พลิกกลับ
เธอจับสมมติอ่ะเอาใหม่เดี๋ยวปล่อย
อืม
อ่ะเธอหยิบมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเธอจับตรงนี้เนาะเพราะข้างนั้นมันอันนี้อย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยแค่เนี้ยหงายมือขึ้นแค่นี้ทำไม
อืม
อย่านี่อย่าเฮ็ดไหม
หูนั่นก็เคย
อ่ะโอเคเอออย่างนั้นแหละ
พับลงหนึ่งส่วนสี่ของผ้า
เออ อ่าส่วนสี่
จับเวลาจับเวลา
โอเคเอาเลย
เพราะว่าซ้อมจับเวลาไว้
อ่ะบอกไหม
เนี่ยแป้งใช้เวลาไปแล้วสิบเอ็ดนาที
คุณแม่คะยกตูดให้หนูหน่อยนะคะ
ยกก้น
ยก
ยกก้น
ยกก้น
ยก
อุ้ยมือคุณแม่
โอเค
จับไหม
วางเลยวางเลย
โอเค
มันต้องวางทับมือคุณแม่ไปเลยใช่ไหม
แม่ต้องไม่มือไม่อยู่แล้ว
มืออย่าเอามา
เธออย่าไปจับโดนอันนั้นนะตรงนี้เธอจับได้
เออ
ไหนดูของนม
โอเค
เฮ้ย
เป็นสีดำ
เออใช่เออใช่ไหมถ้าทนทองสีดำ
ต่อไปนะคะเราจะ
เดี๋ยวหายท้องมันจะหายไหม
สวม
หายตอนคลอดมั้งต้องทายาด้วยมั้ง
ส่งขาให้คุณแม่นะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เออมันเรียกว่าอะไรที่สวมเท้า
ถุงเท้า
ถุงเท้าถุงเท้าเลยใช่ไหม
ยังก็ยังมากเลยก็
อ่ะ
สวมขา
คุณแม่คะจิกเท้าลงให้หน่อยนะคะ
เขาไม่มี
จิกปลายเท้า
จิกปลายเท้า จิก
แต่ง
จิกปลาย
จิกปลายเท้าลงค่ะ
อ๋อจิกปลายเท้า
อ่ะโอเค
จัดให้ครับจัด
อีกข้างค่ะ ด้านไกลตัว
นี่ลืม ดู
เออดูต้องล้างปาก
ปากเมาส์ก่อนเมาส์
จิกเท้านะคะคุณแม่
เช็ดตา พี่โน่มาที่เมื่อหรอนะ
อืม
ต่อไป
มาคนเดียวเลย
จะคลุม
บ่ได้มากับหมู่เลยบ่
ผ้าคลุมหน้าท้อง
อืม
โคตรตึงอ่ะมาคนเดียว
ถ้าฉันเป็นผู้ช่วยฉันก็จะมาจับ
แล้วเราใส่ถุงมืออะไรได้
จับได้บ่ผู้ซอย
นะ
ถ้าผู้ช่วยใส่ถุงมืออะไร
ผู้ซอยใส่เสร็จสะอาด
ก็แค่ดูความเรียบร้อยตอนตอนเทก็อาจารย์อาจจะไม่ได้ฟิกไงสอบให้คนทำคลอดก็เทก็เทเลยเทให้เพื่อนเลยเพราะเผลออาจจะแค่ทำทาหรือสั่งอาจจะบ่ได้ให้มันเปียกมันหยังเลย
แล้วนี้เราก็จับเลยบอก
อืม
เพราะว่าถ้าเปียกแล้วมันก็ไม่อันนี้ดูอะไรต่อ
คลุมหน้าท้องแล้วก็
นี่คอดีๆขั่วเอาเลย
เช็คดูฝีเย็บโอ้ไม่ใช่
เช็คดู
มันก็ถูกอยู่
เช็คดู
ดูเอ่อ
ดูทารกก่อนไหม
งูทารกเหรอ
ดู
ดูหัวดูท่าแล้ว
ดู
ปิด
ดูแล้ววะ
หัว
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ซิกซิโต
ประธานท่าหัว
อ่า
ดู
ตอนนี้ทารกอยู่ในกลไกไหน
ตอนนี้ทารกอยู่ในกลไก internal rotation
อ่าก็คือการอะไร
ก็คือเป็นการหมุนศีรษะของทารก
ให้
ให้เส้น sagittal suture ตรงกับแนว เอ พี
อืมแค่นั้นแล้วทารกอยู่ในท่าไหน
ทารกอยู่ในท่า right occip เออ left occiput anterior
เออ อ่า anterior โอเคโอเคต่อไปก็จะเป็นการอ่าตอนนี้ฝีเย็บเป็นยังไงทีนี้ดูฝีเย็บ
ต่อ ต่อไปฝีเย็บ มีลักษณะโป่ง
โป่งตึงบางใส
ตึง บางใส
เห็นเฮ็ดคาวของทารกอ่ะก็คือตรงนี้แหละ
อืม
อ่าของทารกโอเค
เห็นศีรษะของทารก
เปอร์เซ็นต์ยังต่อไป
ต่อไป ตัด perineum
อ่าถูกต้องไป
โดยเราจะใช้สองนิ้วข้างที่ไม่ถนัด ดันศีรษะทารกไว้
ตัดเฉียงนะ
แล้วก็ตัดเฉียง
เธอจะเฉียงไปทางไหน
แถวไปฝั่งซ้าย ตัดเฉียง สามส่วนสี่
ไม่ต้องเอาเข้าไปก็ได้
สามถึงสี่เซน
เอาอยู่ข้างนอกก็ได้วางไว้เออแค่นี้อ่ะโอเค
เออ สามถึงสี่เซนชึบ
บริเวณไหน
บริเวณ
forehead
forehead
อ่ะตามนี้เลย
บริเวณ forehead
แต่ครั้งเดียวนะกึบขาดแล้วไป ต่อไป ต่อไปจะเป็นการทำอะไร
ต่อไปจะเป็นการทำคลอด
คลอดส่วนไหน
คลอดส่วนหัว
ศีรษะ
ส่วนศีรษะ
อ่ะ
ทารก
เธอจะเอาอะไรไปคลอด เธอจะเอามือเธอเลยเหรอ
เอาเอ่อก๊อซ
ท็อปก๊อซ
top ก๊อซ
อ่า เพื่อทำอะไร
เพื่อ save perineum ของแม่
จักกี้มันจับแม่ โอเค ต่อไปเป็นขั้นขั้นตอนของทารกจะทำอะไร
ตัดแล้วบ่
ต่อไป
เส้นอย่างทารกเส้นอย่าง
ทารกจะ
เข้าสู่กลไกอะไร
เข้าสู่กลไกเอ่อ external rotation เออ restitution
X
เอ้า
extension
extension
โอ้ยเนาะอ่ะ
โอ้ มันโหดง่ายแท้
ทำยังไงเดี๋ยว
มันโหดง่าย
ยังยังทำยังไง
extension นะคะ
เธอจะใช้มือเธอวางไว้ตรงไหน
ใช้มือวางไว้ที่
มือข้างไม่ถนัด
ข้างไว้ถนัด
จะจกอย่างนั้นเลยล่ะ ฉันบอกให้ทั้งซี่ อ่ะ อันนี้เพื่อกันบริเวณ clitoris เนาะ
เพื่อการ clitoris ของ
อ่า
มันอะ
อินเตอร์เน็ต
ตรงนี้ก็คือ save perineum
กิตาลิสเหรอ
save perineum
หุ้มไว้นะจริงๆ เธอต้องหุ้มแต่ถ้ามันไม่ออกก็กดลงนิดนึงเพราะช่วยมัน
เออ
แต่ก็หุ้มไว้
เออ เออหุ้มไว้
เออเฮ้ยคือตอนมันออกอย่างอ่ะ
คุณแม่
อ่ะ บอกที่ล่ะ
คุณแม่คะ ช่วยเบ่งหน่อยนะคะ
อ่ะเบ
เอ
ง
อ
อ่ะ หยุดเบงค่ะหยุดเบง
โอ้หยุดเบ่งค่ะแม่พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
อืม
อ่ะ โอเค ทำไง
ต่อไปนะคะเราจะ
ต่อไป ยัง extension แล้วอะไรต่อ
extension แล้วก็ restitution
resolution คือ
ก็คือสีทารก ทารกจะหมุนศีรษะ
อ่า ก็คือการสะบัดกลับของศีรษะ
การสะบัดกลับของศีรษะ
ในแนว
ในแนวเอ่อเฉียง
ตามเข็มนาฬิกา
ตะตามเข็มนาฬิกา สี่สิบห้า องศา
อ่า โอเค หมุนดิล่ะเธอ เธอหมุนเอาเลย เธอหมุนตัว อันนี้เอาออกได้แล้ว เธอ save แล้วมันออกมาแล้ว
เหรอ
เออ ปล่อยเลย อ่ะ
สี่สิบห้า องศานะคะ
อยู่อย่างนี้เนาะ อ่า โอเค ยังยังยังสี่สิบห้าแค่นี้เฉียง
อืมสี่สิบห้า องศา
อะไรต่อ
ต่อไปจะเป็นเอ่อ restitution
สิเลติดิวชัน
เรื่องของตอบแล้วเมื่อกี้
เลติดิวชันแล้วแล้วเนี่ย
ที่ตอบตอนแรกอ่ะที่ตอบตอนแรกอ่ะ
เอ่อ external rotation นะคะ
คืออะไร
เป็นการหมุน เอ่อ ศีรษะทารก
อ่า ภายนอก
ภายนอกเพื่อช่วย
อ่า ขึ้นกี่องศา
ขึ้น
อ่ะ
สี่สิบห้า องศา
อ่า ในแนวเดียวกับ
ในแนวเดียวกับ เอ พี
นี่คืออะไร
หลังหลังหลัง หลังไหลไหลมานี่
ไหลไหลแนวเอพี
มันสีนอนตะแคงแล้ว
เอ่อในแนวเดียวกับลำตัวทารก
เออ อ่ะ โอเค ทำยังไงต่อ
ต่อไป
เธอสิหมุนหน้าไว้สิแม่นบ่เธอสิเฮ็ดหยังต่อนี่
ต่อไปจะดูดเสมหะ
เช็ดตาก่อนบ่
เช็ดตา
มันมีเสมหะแล้วบ่มันมีแต่น้ำเมือกแหล้วเนาะ
จริงๆนะถ้า มีผู้ซอยผู้ซอยยับโตมาอีกเลยเด้อ
ผู้ช่วยช่วยหยับโต๊ะหน่อยค่ะ
โดยเช็ดจากหางตา
หัว
หัว
หัวตาไปหางตา
บัตรพเน็ตนั่นพเน็ตโอ้ย ทิ้งเลย อ่ะ
ห้ามหัวเด้อเราสิเฮ็ดผิด
เอาไปทำอะไร
ต่อไปจะดูดเสมหะ
บีบก่อน ไม่ได้บีบอย่างนั้นเป็นอย่างทุกคนพ่อแม่
เออทุกคนชอบ
เออ
บีบอย่างนี้
ผม
ถูกสอนเบิดเลย
นี่ บีบข้างบนเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะบีบให้ทำไมบีบข้างบน
เจ้าของก็เบิ่ง
เออ
บ่รู้แหล้วบ่เคยดูด
เออ เอาดูอาจารย์ไง
อืม
บ่บ่ได้เบิ่ง
เออ อ่ะ ทิ้ง สิทิ้งได้ ปากแล้วก็จมูกเนาะ
มันเข้าจมูกเลย
อ่ะ โอเค เคลียร์แล้ว
เคลียร์เสร็จแล้วนะคะ
เธอจะทำอะไร
แล้วก็จะ
หมุนศีรษะ
หมุนศีรษะตามเข็มนาฬิกา
ไม่ต้องตามแล้ว หมุนศีรษะให้อยู่ในแนวเดียวกับไหล่ เหมือนเธอแค่หมุนขึ้นมา ให้เราง่ายต่ออันนี้เฉยๆอ่ะโอเค
อ๋อ หมุนศีรษะให้อยู่แนวเดียวกับไหล่เพื่อทำคลอดไหล่
อ่ะ ต่อไปจะทำคลอดไหล่ เธอทำยังไง
โดยอืม
โดยโน้มศีรษะ
กำเลยบอก กำข้อมเลยบอก เธอจกดูหน่อย ว่ามีอันนั้นไหม
เอ่อตรวจว่า
เช็ค ดูว่ามีลบ
อย่างนี้จบ
มีลบพันคอ
สายสะดือหลบอยู่ทางใน
เอ้า ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เออชอบหลงเออ
สายสายลบก็ไม่ได้
อืม
อ่า
สายลบใช่ไหม
สายสะดือว่ามีสายสะดือพันคอทารกไหมไม่มีสายสะดือพันคอทารกนะคะ
มีไหม อ่าไม่มีสายสะดือพันคอ อ่า
เราก็จะ
ทำอะไร
ทำคลอดไหล่ทารก
ทำคลอดไหล่ทารก
โดยโน้ม
โดยอะไรโอ้
โน้ม ศีรษะ
ศีรษะทารกลง
ลง
อืมเมื่อเมื่อเห็นแล้วนี่
เท่าไหร่กี่องศา
กี่องศาเหรอ
สามสิบ
สี่สิบห้าก็จำ
สี่สิบห้า
อ่า
อย่างเดียวเลยมีแต่สี่สิบห้าหมดเลย
อืม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า องศาจนเห็นซอกไหล่
จอกรักแร้
รักแร
รักแร้
อ่ะ โอเค
อืม
โน้มลงไป
ไม่เห็นจอกรักแร้แล้ว
พอเห็นแล้วนะคะ
โน้มอย่างนี้เลยโน้ม โน้มลงไป เออ โอเค
พอเห็นแล้วเราก็ต่อไปเราจะโน้มศีรษะทารกขึ้น
ขึ้นกี่องศา
สี่สิบห้าองศา
ทำคลอดไหล่ล่าง อ่ะ เห็นไหล่ล่างแล้ว
พอเห็นไหล่ล่าง
อ่ะ
เราจะ
อ่ะ ทำคลอดออกมา
ทำคลอด
ดึงออกมา
ลำตัวทารกโดยการดึงในแนวตรง
อ่ะ
อืม
อ่ะ ไปจังไหนเนาะ จับ จับ เปลี่ยน เปลี่ยนมือเด้อ คันออกปึ๊บ
อืม
จับ
ไหน
เปลี่ยนเลยเนาะ
ไม่ใช่เธอจะจับอย่างนั้นเดี๋ยวถอยก่อนค่ะแล้วนะคะ
อ่ะ
ค่ะนี่แหละ
อ่า
ค่าที่ทุกคนทำไม่ได้
โลกอยู่ไหน
พอมันออกมาอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
โลกอยู่ไส
เนี่ยมันออกมาแล้ว มือมือตอนแรกอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เปลี่ยนมาจับตรงนี้ แล้วอันนี้ก็มาจับตรงนี้
อืม
เราก็แง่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 เอาไหม
ต่อแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอามาสอนหน่อย
อ่ะลองดู อ่ะ เออลองสอนใหม่ดู มันจะได้แบบออกจริงๆมันน่าจะปรุสเลยอะไม่อาปากนะแม่แม่
ไม่เห็นใจร้ายเนี่ย
โอ้
เออ
จนมื่น
อุ้ย
จนมื่นออกอะ
อันนี้คือเป็นผู้ซอยดัน
โอเค
<laughs> ขาขางองอ
มองงอแล้วตอนนี้
เอาเอา
ทำไง
คือบ่ตะแคง
เอาตะแคงไงเออเออ
อืม
อ่ะ
จับยังไงจับยังไงจับใหม่ก่อนจับเออทำข้อไหลบนไหลล่างอ่ะ
ตัวนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วมืออ่ะเปลี่ยนเอออ่ะโอเค
เปลี่ยนตอน
มือไม่ได้ย้
ต้อง อ่ะวางวางเลย
อ๋อเปลี่ยนเอามือซ้ายมือบ่ถนัดแต่ขาเนาะ
อ่ะ
เอามือบ่ถนัดแต่ขา
ก็ต้องเปลี่ยนตอนที่
ทำอะไรต่อ
เปลี่ยนตอนขาสิออกมา
เราจะเอาผ้ามาเช็ด
อุ้ย เอาผ้ามาเช็ดก่อนเช็ดเลย
ตัวเด็กนะคะ
ำอย่าแล้วก็คุณแม่ทำแล้วก่อนนะ
เช็ดหน้าแล้วก็เช็ดแขนเช็ดขาเด็กค่ะ
อืมลืมเลยลืมเช็ด
อืมลูกก็ลืมเช็ด
ต่อไปนะคะจะเป็นการตัดสายสะดือนะคะ
ไป แชมป์
โดยแคมสายสะดือก่อน
อืม
โดยเราจะใช้
โอ้
arterial forceps
เราจะเลือกแคม
arterial clamp
ลงมือ
ตัวที่
เกิน
ตัวที่หนึ่ง
รีบไปอ่านตอน
อ่า แคมห่างจากสายสะดือทารก
เห็นนอนอ่ะ
เนี่ย
กี่เท่าไหร่
นอนจริง
สองถึงสามเหรอ
ก็เลยนอน
สามถึงสี่
เออ
สามถึงสี่
clamp จากสาย
เออฉันดู
ก่อน
สะดือทารกห่าง
เออมือ
ใช่ไหม
จาก
สุดท้ายอดเอาอยู่
สามถึงสี่
สองถึงสามแคมตัวที่
อ้าว
ไปเรียน
เออเออ
หนึ่งสองถึงสาม
ก็นอนเรียนก็มาเลย
ตัวแรกสองถึงสาม
แล้วก็หนึ่งถึงสอง
ไม่นอนนะ
ได้ไหม
เพื่อนบ่เรียน
clamp ตัวที่หนึ่ง
สองถึงสาม
สองถึงสาม
เธอลองหน่อยเธอจะจริงๆเด็กมันอาจจะดิ้นก็ได้เธอลองหน่อยเอามือมาลองหน่อยเออ
สองถึงสาม
อ่าเซนติเมตร
สองถึงสามเซน
อ่าแคมโอเค
ขาดอยู่แล้วเนาะอืม
มันจะขาด
อ่ะ
ใช่
อยู่แล้ว
เธอไม่เป็นไรหรอก
อืม
วาง
For
พรุ่งนี้สอบขาดแน่นอน
เอ่อ arterial clamp
บ่ยากเราบ่ได้สอบ
อันที่สองนะคะ เราจะ clamp จาก
หรือจะทำก่อนไหมหรือให้เขา
ห้องนี้
ไล่เลือดออก
ทำก่อน
ใครสอบ
ด้วย
นะคะได้หมดเลย ห้องนี้ใคร
ก่อนที่เราจะ clamp นะคะ เราจะไล่เลือด
อ่า
เอ้ยจั่งใดวะ
นั่งบอก ส่วนเอ่อ arterial arterial clamp ตัวที่สองนะคะ เราจะ clamp จากห่างจากตัวที่หนึ่ง
หนึ่งถึงสอง
หนึ่งถึงสองเซน
อ่า
หางเสียงไปไหนฮะ
โอเค
ค่ะ
อืมเสือที่สาม
แล้วก็ clamp ตัว arterial clamp ตัวที่สามเราจะ clamp ชิด perineum นะคะ โอ้โอ้เจ็บ
อืม
กดเจ็บ
ล้างไว้ทุกมือยังเก็บ
ต่อไปจะทำการตัดสายสะดือโดยใช้กรรไกร
เช็ดก่อน
เออเช็ดโพลีดีน
วางลง
โพวิโดนโพวิโดน
ไกลๆนั่น โควิดี
เราจะเช็ด
โควิโดน
โพ ลีโดน โพวิโดน
โควิโดนจับหน่อยสิเธอนี่ยังเธอเซ็ตมือเดียวเลยว่ะแปลก
เสียงเสียง
อ่ะโอเค
เช็ดเสร็จนะคะ จะทำการตัด
โอ้ย วางไว้ลองหน่อยลองด้วย
ตัดสายสะดือ
อย่าเพิ่งเอากรรไกรไปไปลองก่อนเออทำยังไงน่ะเห็นบ่น่ะ
โอ้ยนิ้วนิ้วมันสิขึ้นได้อันนึง
นี่
หรือเปล่า
วางตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยนี่แค่นี้ว่าเธอจะตัดเธอต้องแบบลองลองตรงเนี้ยไว้เออเพราะเธอจะตัดนะก็จะได้หันเข้ามาอย่างเงี้ยมันแค่แบบลองอย่างเงี้ยไว้เนี่ยมันจะหันมาหาเราเอาก็ลองไว้ถ้าบ่ถนัดก็ใส่แม่มันเบิดมือล่ะใส่ไปโหลด
ถูกปะ อืม
เออเอา
ลองไว้ ลองไว้ซ้ำนี้ละ
เออเอา
ต่อไปเราจะใช้กรรไกรตัดสายสะดือนะคะ
ห้องมึงไง
ชึบ
โอเคโอเคขาดแล้ว
เก็บ เดี๋ยวมันคือบ่รุดให้
มันเริ่มลื่นไงเอาตัวนั้นออกก่อนสิตัวนั้นออกก่อนเธอยังไม่แคมป์เลยนะ
เออ
เออ
ขาดไปแล้ว
ตัดแล้วพอเลยวะเอาไปไหน
ตัดแล้ว
ออกมา
แคมป์สิแคมป์ต่อ
เมื่อกี้ห้อยขาดด้วยนะ
แคมป์ต่ออ่ะเออทำทรงก่อนเอาโอเคเอาเลยเออความจริงกับไม่วันนั้นนั่นเฮ็ดยาวเลยเด้
เอาตั้งไว้ที่ขีบตรงๆไว้
อ่ะโอเคอย่างนั้นแหละเออความลงความลงความความไม่ต้องเออเออสมมติเออ
อืม
ชึบ
เอาใส่
เออสมมติว่าได้
สมมติชึบ
เอออ่ะโอเคอ่ะโอเค
เห็นอัดเสียงไว้เอออัดเสียงเสียง
ต่อไป
โอ้
หัวเช็คเช็คอันนี้ก่อนเนาะเราต้องบอกอิหยังก่อน
ยังยัง
ต่อไปเราจะเช็คเพศทารก
อืม
เออ
นะคะ
เช็คเอียง
คุณแม่
เช็คเพศอะไร
คุณแม่คะ ได้ลูกสาวนะคะ
อ่าให้ดูหน้า ให้ดูหน้าที่ประคองดีๆเด้อหัวนำเด้ออย่างเงี้ยเออ
นั่น
โอ๊ย แม่
ฉันเมื่อยอ่ะโอเค
คิดหยังแม่วะ
ต่อไปเราก็จะเช็คสายสะดือนะคะ สายที่หนึ่งนะคะ
ทรายของรกลอกตัว
สายของรกลอกตัว
ที่หนึ่ง
ไม่เหี่ยว
เยอะ
เหี่ยว
<laughs> เหี่ยว
ขอดทรายไม่ใช่ก่อนขอดทราย
ขอดทราย
อ่า
เหี่ยวคลายเกลียว
เหี่ยวคายเกลียว
อะไรอะไร ขอดเหี่ยว
ขอดเหี่ยว
เกลียวคาย
เกลียว
คำเพาไม่ได้
<laughs> คำพอไม่ได้
เหี่ยวเกี่ยวหลายเหี่ยว
อ่าสายสะดือเคลื่อนต่ำลง
สายสะดือเขียนต่ำลง
ต่อไป uterine sign
ต่อไป uterine sign
เธอ ต้องมายืนฝั่งนี้ด้วยนะ
ต่อไปยู
เอาหม้ออย่าลืมจะลืมแล้ว วางไว้ก่อนก็ได้วาง เออเอาใส่
ต่อไป uterine sign นะคะ
ขอดเหี่ยวเกี่ยวคายสายสะดือเลื่อนต่ำ
วางก่อน คอเหี่ยวเกลียวคายคำเพาไม่ได้
มันผิดทาง
จริง
สายสะดือเลื่อนต่ำ
หรือเปล่าวะหรือถูกวะ
อ่ะโอเค
ถูกแล้วถูกแล้ว
เออ
ต่อไป uterine sign
อืม
คลำหน้าท้อง
ยังไม่ต้องคำก็ได้มันจะแบบมดลูกเป็นยังไง
มดลูก
กลม
กลม ตึง
แข็ง
กลมแข็งตึง
ค่อนมาทางด้าน
ค่อนมาทางด้านขวา
ด้าน อ่าขวาโอเคต่อไปจริงๆยืนประเมินฝั่งนู้นก็ได้แต่ถ้ามาก็มาเลยก็ได้
ทำไมมันถึงไปทางด้านขวา
ขวาไหนขวาเราถนัดขวาเราต้องเข้าซ้ายแม่นี่
ต่อไป
ไม่ใช่
เราทำอันนี้
ที่ค่อนไปทางด้านขวาอะไร
uterine sign คลำหน้าท้อง
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้อ่านรู้แค่ว่ามันค่อนมาทางด้านขวา
ไปทางด้าน
ไม่รู้เล็กน้อยมันไม่ได้มาเยอะมันเล็กน้อย
กลม แข็งตึง
ฉันก็ไม่ได้อ่านจริงๆหรอกว่ามัน
ต่อไปอะไรจำไม่ได้จริง
วาว่าทรายยืนประเมินตรงนี้ก็ได้วาว่าทราย
ฮะ บอว่า
วาว่า วาว่าทราย
<laughs> วาว่าทราย
ตรงนี้ดูตรงนี้
วาว่าทรายทำไม
ดูว่ามีเลือดออกจากช่องคลอดเท่าไหร่เอออยู่อ่ามีเลือดออกจากช่องคลอดสามสิบถึงห้าสิบ
วาว่าทรายดูว่ามีเลือดออกจากช่องคลอด
อ่า
สามสิบถึงห้าสิบ
ใช่ไหมอุยอยู่นี่มันหกสิบสามสิบถึงหกสิบในกรณีรกลอกตัวแบบ Duncan mechanism อืมเอาช่างมันเดี๋ยวเข้าไปท่อง
เออดูว่า
อ่ะโอเค ต่อไป
โรคลอกตัวเลือดมาคอนแม็กซิซึม
อ่ะ ทีนี้
ต่อไป